สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สุขสันต์วันสงกรานต์ วันปีใหม่ของคนไทยนะคะ สุขสันต์กันทั่วหน้านะคะ สงกรานต์แต่ละครั้งนะคะ เพื่อนๆก็จะมี ความสนุกสนานนะคะ วิ่งไล่สาดน้ำ เป็นงานรื่นเริงนะคะ มันเป็นงานรื่นเริงประเพณีรื่นเริงของไทยนะคะ ที่สำคัญมากๆเลยนะคะ พอมาปีนี้ก็อาจจะแปลกๆหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรนะเพื่อนๆมันก็คือ ในโลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอนนะคะ วันนี้เป็นแบบนี้วันต่อๆไปก็อาจจะดีขึ้นก็ได้นะคะ มันก็อาจส่วนมากนะคะ สงกรานต์ปีนี้ก็คือเราก็จะอยู่ที่บ้านกันนะคะ แต่ละครอบครัวแต่ละที่ก็จะมีกิจกรรมที่แตกต่างกันออกไปนะคะ แล้วแต่นะคะ ก็คิดซะว่าเป็นวันครอบครัวนะคะ วันดีๆ วันแห่งครอบครัวนะคะ ก็ อยู่ อย่างมีความสุขนะคะ ก็คืออยู่ที่ไหนก็ขอให้มีความสุขนะคะ ปีใหม่สงกรานต์ปีนี้นะคะ พี่ฟ้าขออวยพรให้เพื่อนๆทุกท่านทุกคนนะคะ อยู่ที่ไหนก็ขอให้มีความสุข ขอให้เพื่อนสุขสันต์สุขี มีความสุขทุกๆท่านนะคะ ร่าเริงเบิกบานนอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่นนะคะ นอนตื่นก็ให้ได้เงินแสน ขอให้ร่ำรวยเงินทองมีสุขภาพแข็งแรง นะคะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะคะ ให้อยู่ได้ให้ตลอดรอดพ้นนะคะ จาก สิ่งไม่ดีที่ผ่านมานะคะ ขอให้ คุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้ คุ้มครองรักษาทุกๆท่านทุกๆครอบครัวนะคะ ที่อยู่บ้านกัน ทุกในสงกรานต์ปี 2563 นี้นะคะ ให้ตลอดรอดฝั่งทุกๆคนนะคะ มีโชคมีลาภนะคะ ที่สำคัญนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ ส่วนตัวของพี่ฟ้าเองก็คือไม่ได้ก็คืออยู่แถวแถวบ้านเนี่ยนะคะทำกิจกรรมกับครอบครัวนะคะ แล้ววันนี้ว่างๆก็ทักทายปราศัยเพื่อนๆนะคะ ทักทายความเป็นอยู่นะคะ ทั้งนี้และทั้งนั้นยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ จงโชคดีมีความสุขกับวันสงกรานต์ที่บ้านทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ